ตามรอยพ่อด้วยความพอเพียง เรียนดีมีความสุข
โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านหนองนาไร่เดียว ตำบลกุดปลาดุก อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 3 อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ผู้อำนวยการสถานศึกษาคือ นางสุพรรณิการ์ นาชัยฤทธิ์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 174 คน โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว ได้เล็งเห็นความสำคัญ ที่จะสามารถจัดกระบวนการการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้มีแผนงานที่ส่งเสริมการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกระดับชั้น ดังนั้น โรงเรียนจึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ภายใน โดยกำหนดเป็นฐานการเรียนรู้จำนวน 4 ฐาน 8 กิจกรรม ประกอบด้วย กิจกรรมต่างๆ ที่หลากหลายดังต่อไปนี้ ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้ วิชาสนุก ปลูกความพอเพียง กิจกรรมประจำฐานคือ 1. กิจกรรมวันละคำ เติมเต็ม 2 ภาษา One Word Wonder กิจกรรมที่ 2 กิจกรรม Say No Zone พื้นที่ปลอดภัยไร้ยาเสพติด ปัญหายาเสพติด ฐานที่ 2 ฐานการเรียนรู้ ปลูกฝัน ปั้นอาชีพบนพื้นฐานพอเพียง มีกิจกรรมประจำฐานคือ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรม สวนครัวสร้างสุข ปลูกสนุกแบบพอเพียง กิจกรรมที่ 2 ร้านเสริมสวยสานฝัน แบ่งปันความพอเพียง ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้ ชีวิตสร้างได้ด้วยใจพอเพียง มีกิจกรรมประจำฐานคือ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมเก็บเล็กผสมน้อย สู่รอยยิ้มแห่งพอเพียง กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศ สืบสานนาฏศิลป์ไทย ใฝ่ใจในวิถีพอเพียง ฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้ ใช้ให้น้อยแยกให้เป็น เน้นความพอเพียงเพื่อสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่ 1 กิจกรรม Zero Waste School โรงเรียนปลอดขยะอย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ 2
พื้นที่นี้มีเรา ดูแลด้วยใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
เมื่อศรัทธาถูกหลอมรวมเข้ากับการวางแผนและการมีส่วนร่วม ความยั่งยืนจึงบังเกิดขึ้นในสถานศึกษา สถานศึกษาของเรามุ่งขับเคลื่อนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้หลักบริหาร 4 ด้าน คือวิชาการ บุคลากร งบประมาณ และบริหารทั่วไป นำมาสู่การบริหารด้วยระบบ PDCA คือวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้น้อมนำแนวคิดบ้านนาโมเดล มาใช้เป็นภาพสะท้อนการจัดการแบบองค์รวม ทั้งเรื่องความรู้ ทักษะอาชีพ การบริหารทรัพยากรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรียนรู้จากของจริง รู้จักพึ่งพาตนเอง และแบ่งปันผู้อื่น ครูของเราคือพลังสำคัญ ใช้เทคนิคทีม ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการ 8 กลุ่มสาระมาสอนอย่างมีความหมาย นำ 4 ฐาน 8 กิจกรรม มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนแกนนำ เพื่อนำไปพัฒนาต่อไป นักเรียนทุกคนเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านการลงมือทำจริง ฝึกคิดวิเคราะห์
แก้ปัญหา มีวินัย และมีภาวะผู้นำ
เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข สนุกอย่างมีคุณธรรม เด็กสารคาม 3 ได้เรียน เรียนดี มีความสุข คณะกรรมการสถานศึกษาก็เข้ามาร่วมสนับสนุน ทั้งการให้คำปรึกษา ดูแลทรัพยากร และเป็นพี่เลี้ยงให้กับกิจกรรมอาชีพในชุมชน ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่คะแนนหรือรางวัล แต่คือ คนดี คนเก่ง คนกล้าเปลี่ยนแปลง ที่จะเติบโตอย่างยั่งยืน